เกเนของพวกเขาออปชั่นของ 17 กับปิดงานทางข้องนูรินไป
โอ ย
แล้วจีมไปตัดตรงเซตมา ตรงนี้เฮเวนเป็นสปาร์กิ้งมาจีมโดนตัดน็อกเทขึ้นมาเหมือนกันกูตัดจากฟิริสมาแล้วต่างฝ่ายต่างตามกูเป็นสปาร์กิ้งตรงนี้โดนตามแล้วจากเฮเวนทางกาตาลีตัดกูเร็กซี่แล้วยังไงต่อกูเร็กซี่
โอ้ย ยิงขา เขาที่เก็บ 3ไปแล้วท่านผู้ชมเมื่อสักครู่นี้3น็อกเปขาไม่แตกครับผมเขาที่3คูเลซี่ไปจะเอาให้ได้แต่มันไม่แตก
โอ้คือเกเดตมันก็มีผลเยอะแต่ว่าตอนนี้ต้องการสโมกก่อนเพื่อเคลื่อนที่เข้ามาในวงแล้วค่ะกวางดงฟีกแล้วไม่มี
ต้องระเบิดนี่ครับผมน็อกหนึ่ง เฮ้ยทีอีปฏิหารเหรอ
ตาหลุดบอกว่าตุนอยู่โดนกดมาโอ้โหไฟสโมกโดนกดไว้แทนบูบอกไม่ให้โพ
แต่สุดท้ายน่าจะออกเมืองนะ
คุณพูดไว้แล้วมันต้องได้
แต่ว่าเรียบร้อยหาย2เลยเดชของสเนเกอร์กับหลอดงานเข้าเลยครับทีเอ็มโดนเหรอจะตามทีวันไปเลโลโดนด้วยงานเข้าจริงๆแล้วโซเซตได้สเนเกอร์มาเขาทำอะไรหรือเปล่าเพราะว่าน็อกไป3แล้วช็อตนี้เรียบไม้สปาร์กิ้งหายแล้วหาย2เลยหาย3เลย
โอ้โห